ถ้ามุมมองว่าขึ้นคราวนี้ 25 base point นะแล้วดอกเบี้ยหยุดขึ้นเนี่ยมันเป็นการคาดการณ์แล้วนะเพราะจริงๆดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยธนาคารจะได้ประโยชน์ตอนนี้ตลาดเก็งมาเรียบร้อยแล้วว่าก็ขึ้น
ค่ะ
25 base point แล้วก็หยุดคือถ้าออกเป็นทรงเนี้ยหรือว่าส่งสัญญาณมาลักษณะนี้เนี่ยจึงหุ้นแบงก์เนี่ยเป็น timing ของการขายทำกำไรหุ้นในกลุ่ม finance เนี่ยอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่าก็ไม่มีแรง pressure แล้วในด้านของต้นทุนผมว่าเป็น best practice และในการเล่นหุ้นที่เราจะเอาไว้ตีความเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการกำหนดนโยบายออกมาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในบริบทของตลาดหุ้นณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าจริงๆมันมีความถูกในเรื่องของ valuation ค่อนข้างเยอะเพราะก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวลงไปค่อนข้างมากจริงๆแล้วผลในเรื่องของการประชุมกนง.ครั้งนี้อาจจะไม่ได้เป็นสัญญาณที่จะหนุนตัวของตลาดได้อย่างชัดเจนตลาดอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในเชิงของ
ค่ะ
valuation ได้อยู่แล้วเนื่องจากว่าราคาหุ้นลงไปค่อนข้างเยอะซึ่งก็เห็นว่าในช่วงวัน2วันที่ผ่านมามีแรงซื้อหุ้นในกลุ่มธนาคารกลับมาค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันอาจจะไปผูกโยงกับเรื่องของความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจด้วยถ้าสมมติว่าสถานการณ์เรื่องของวิกฤตธนาคารไม่ได้ลุกลามเนี่ยความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจกลับมาเนี่ยหุ้นในกลุ่มที่เป็นพวก growth stock global play เนี่ยก็จะกลับมาเล่นด้วยเหมือนกันอย่างกลุ่มพลังงานที่ผมดูแลอยู่ก็เหมือนกันตอนนี้เองก็ราคาหุ้นก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนแล้วด้วย